ในที่สุดฉันก็ท้องสักที หวังว่าลูกของแม่เนี่ยจะเป็นลูกสาวนะ แม่จะได้แต่งตัวน่ารักน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลย
ไข่มุก นี่ไข่มุก หนูน่ะใกล้จะเรียนจบมัธยมแล้วแม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะนี่แม่ซื้อชุดคุยมาเป็นของขวัญให้ลูกด้วยดูสิสวยไหม
เออ สวยค่ะ
ถ้างั้นไข่มุกลองใส่ให้แม่ดูก่อนได้ไหมเผื่อใส่ไม่ได้อะแม่จะได้ไปเปลี่ยน
เออหนูว่าเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่าค่ะแม่พอดีว่าหนูขี้เกียจเปลี่ยนนะคะ อีกอย่างเนี่ยหนูมีต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบด้วยค่ะ
อืมถ้างั้นก็ได้ตามใจหนูงั้นแม่วางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะ
ค่ะ แม่คะ คือว่า หนูมีเรื่องอยากจะถามแม่หน่อยอะค่ะ คือ ถ้าเกิดว่าหนูท้อง แม่จะทำยังไงเหรอคะ
แกก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าฉันไม่เอาแกไว้แน่ จำไว้นะ ห้ามท้องในวัยเรียนเป็นอันขาด เอ๊ะ หรือว่าแกท้องแล้วถึงได้มาถามฉันฮะไข่มุก
คือหนูแค่อยากรู้เฉยๆอะค่ะพอดีว่าเพื่อนหนูที่โรงเรียนเขาท้องอะค่ะแล้วพ่อแม่เขาก็ดูโอเคด้วยหนูรู้แล้วล่ะค่ะว่าแม่ไม่โอเคอะ
มันก็มีแต่พ่อแม่นิสัยแย่ๆที่ให้ท้ายลูกผิดๆแบบนั้นนั่นแหละ แกจำไว้เลยนะแกมีหน้าที่เรียนแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือเท่านั้นเข้าใจไหม
ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย แต่ อย่างน้อย ฉันก็ยังมีพี่ฟ้าอยู่ เขาคงไม่ทิ้งฉันหรอกมั้ง
ว่าไงจ้าคนสวย
พี่ฟ้า
ไหนบอกว่าจะมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์พี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่ไง นี่หนูตั้งใจทำให้พี่เลยนะ พี่จะได้รู้ว่าหนูรักพี่จริงๆอะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะไข่มุก พี่เนี่ย จะรักหนูตลอดไปเลยนะ
พี่ลองดูสิ น่ารักไหม
อะไร แค่กล่องโง่ๆใบเดียวเนี่ยนะ
พี่ลองเปิดดูก่อนสิ พี่อาจจะชอบของที่อยู่ข้างล่างมากกว่าก็ได้นะ เซอร์ไพรส์ ทำไมพี่ทำหน้าดูไม่มีความสุขเลยอ่ะ
นี่มันอะไรวะเนี่ยไข่มุกฮะ
ก็ <laughs> ไหนพี่เคยบอกว่า พี่อยากแต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัวกับหนูไม่ใช่เหรอ
เชื่อเหรอ แล้วก็เชื่อพี่ทั้งหมดเลยนะที่พี่พูดมาไข่มุกก็เชื่องั้นเหรอนี่ ที่พี่พูดมาทั้งหมดมันโกหกไข่มุก พี่เนี่ย ก็แค่อยากเอาไข่มุกก็แค่นั้นเอง พี่จะบอกอะไรให้นะ เราสองคนเนี่ยไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวหรอก เราเลิกกันเถอะไข่มุกเนี่ยก็ไปหาคนที่มันพร้อมแล้วก็อยากมีลูกกับไข่มุกแล้วกันนะ เลิกติดต่อพี่มาได้แล้วเข้าใจใช่ปะ
พี่ฟีฟ่า พี่ฟีฟ่า พี่ทำกับหนูแบบนี้ไม่ได้นะพี่ฟีฟ่า หนูบอกให้กลับมาไง พี่ฟีฟ่านะพี่ฟีฟ่า ทำแบบนี้กับหนูได้ยังไงอะ
ไข่มุก ฉันรู้เรื่องแกหมดทุกอย่างแล้วนะ เรื่องที่แกปิดบังไว้อะ
พี่พูดเรื่องอะไรอะหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แกไม่รู้ หรือแกแกล้งไม่รู้กันแน่ไข่มุก และนี่อะไร
นี่ทำอะไรเนี่ย
ฉันเห็น และฉันก็ได้ยินทุกอย่างที่แกคุยกับฟีฟ่าแล้ว อย่ามาโกหกฉันดีกว่า
พี่ตามส่องชีวิตหนูขนาดนี้เลยเหรอ หนูไม่อยากอยู่กับพี่แล้ว ออกไปจากห้องหนูเดี๋ยวนี้เลย ได้ ไม่ออกใช่ไหมงั้นหนูไปเองก็ได้
หยุด
อยากจะฟ้องแม่ก็เชิญเลยหนูไม่มีอะไรจะเสียละ
ฉันบอกให้แกหยุดไง กลับลงไปนั่งแล้วคุยกับฉันให้รู้เรื่อง นี่ฉันบอกว่าให้คุยให้รู้เรื่องไง ทำไมแกถึงโง่ได้ขนาดนี้ฮะไข่มุก แกก็รู้ว่าฟีฟ่ามันเจ้าชู้ขนาดไหนอะแล้วแกไปหลงกลคำพูดมันได้ยังไง แม่ก็สอนเราตลอดไม่ใช่หรอ ว่าอย่าหลงคำพูดของพวกผู้ชายอะ
หนูโดนตีกรอบมาทั้งชีวิตนะแค่หนูอยากจะมีแฟนเนี่ยมันผิดตรงไหนหรอ แค่หนูต้องคอยหลบๆซ่อนๆกับเรื่องแบบนี้เนี่ยพี่คิดว่าหนูมีความสุขมากปะ
ไข่มุก การที่แกมีแฟนมันไม่ได้ผิดนะ แต่มันผิดที่แกพลาดท้องก่อนวัยอันควรเนี่ย
หนูก็เรียนจบแล้วนี่ไง แค่หนูพลาดท้องเฉยๆอะ พี่จะซ้ำเติมอะไรหนูนักหนา แค่นี้หนูก็รู้สึกผิดจะแย่อยู่แล้วนะ
ไข่มุก ฉันรู้นะ ว่าแม่เราอ่ะจะไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุด แต่เขาก็ทุ่มเททำทุกอย่าง เพื่อเรามาโดยตลอดอ่ะ
ไข่มุก นี่แกท้องใช่ไหมฮะไข่มุก
ไม่ใช่จ้ะแม่ คือน้องมันบอกหนูว่าเพื่อนสนิทน้องท้องอะจ้ะหนูเลยบอกน้องว่าอย่าไปท้องนะเดี๋ยวแม่
โกหก แกคิดว่าฉันโง่มากเหรอฉันได้ยินที่พวกแกสองคนคุยกันแล้วนะฮะไข่มุกแกท้องใช่ไหมฮะท้องใช่ไหม
ใช่แม่ หนูท้อง
อีเด็กใจแตก ฉันเลี้ยงดูแกมาอย่างดี ทำไมแกทำเรื่องเลวระยำแบบนี้ฮะ
แม่อย่าไปด่าน้องมันเลยนะแม่ ด่าไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ
โอ๊ยหุบปากไปเลย แกเนี่ยคอยให้ท้ายน้องอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะไล่แกสองคนพี่น้องนี่ออกไปเลยแกบอกมานะใครเป็นพ่อของเด็กฮะ
พี่ฟีฟ่าค่ะ
โอ๊ยไอ้ฟีฟ่าเนี่ยนะฮะแกไปเอาไอ้คนกระล่อนแบบนั้นมาทำผัวได้ยังไงทำไมแกเนี่ยตาต่ำแบบนี้ฮะออกจากบ้านฉันไปเลยเก็บข้าวของออกไป
แม่ไม่นะแม่ถ้าแม่ไล่หนูแล้วหนูจะอยู่ยังไงอะหนูอยู่ไม่ได้นะแม่
นี่ตอนแกทำแกไม่รู้จะคิดฮะแกท้องได้แกก็ต้องเลี้ยงเองได้สิออกไปอยู่ข้างนอกเลยจะได้รู้ว่าใช้ชีวิตข้างนอกมันลำบากเป็นยังไง
แม่ หนูขอร้องนะแม่อย่าไล่หนูไปเลยนะหนูขอร้องหนูไม่ได้ไปจริงๆอะแม่
มันเป็นปัญหาของแกไม่ใช่ปัญหาของฉัน แกกล้าท้องก่อนวัยเรียนชีวิตการเรียนแกจบสิ้นลงแล้วออกไปออกไปเลย
แม่แต่ว่าน้องมันยังเด็กอยู่เลยนะแม่แล้วน้องมันก็ท้องด้วยแล้วแม่จะให้มันไปอยู่ที่ไหนอะ
โอ๊ยหุบปากเลยไม่ต้องพูดเลยนะแกตามฉันออกมาเลย
แม่จะทำแบบนี้กับน้องจริงๆเหรอจ๊ะ
มันทำกับฉันขนาดนั้นแล้วอะจะให้ฉันใจเย็นให้มันอยู่อีกเหรอ
แม่แต่ว่าน้องมันยังเด็กมากนะ วัยรุ่นมันก็แบบนี้แหละแม่มีพลาดกันได้ หนูว่าสิ่งที่น้องต้องการตอนนี้คือกำลังใจแล้วก็คำปรึกษาจากพวกเรานะแม่แม่อย่าไล่น้องเลยนะนะแม่นะหนูขอร้องนะแม่นะ
เน่ ตอนที่ฉันท้องเนี่ยนะฉันก็อายุประมาณไข่มุกนี่แหละ ที่ฉันพลาดเพราะพ่อมันบอกป้องกันแต่มันก็ไม่ได้ป้องกันทำให้ฉันมีลูกแล้วฉันต้องเลี้ยงลูกอ่ะคิดดูสิอดหลับอดนอนทำงานทั้งกลางวันกลางคืนอ่ะแถมตอนนี้มันก็ยังทิ้งพวกเราไปอีกฉันต้องเลี้ยงลูกถึง2 คนคิดดูสิว่าฉันลำบากขนาดไหน และแถมยังมีเด็กเล็กไปอีกค่าใช้จ่ายมันเยอะมากแกรู้ไหม
หนูรู้สิจ๊ะแม่ ทำไมหนูจะไม่รู้ ตอนที่แม่ทำงานหนักหนูก็คอยช่วยแม่เลี้ยงน้องตลอดไงจ๊ะ ตอนนั้นมีแม่คนเดียวแม่ยังเลี้ยงหนูสองคนโตมาได้ขนาดนี้เลย แล้วตอนเนี้ย มีพวกเราตั้ง3 คนนะแม่ทำไมเราจะเลี้ยงไอ้ตัวเล็กมันไม่ได้อะ
แต่ตอนนั้นฉันยังเด็กฉันก็เลยทำพลาดไปแต่การที่ฉันออกไปอยู่ข้างนอกมันทำให้ฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อยู่รอดจนปัจจุบันนี้ไงล่ะ
แม่เคยบอกหนูเองว่าตอนนั้นน่ะแม่ก็โดนตากับยายไล่ออกจากบ้านเหมือนกันมันเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆไม่ใช่เหรอจ๊ะแม่คงไม่อยากให้น้องรู้สึกแบบเดียวกันใช่ไหมอะ หนูว่าตอนเนี้ย น้องมันไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะแม่ นอกจากแม่ นอกจากพวกเรา คือความรักแล้วก็กำลังใจนะแม่ แล้ว นี่แกจะไปอยู่ที่ไหน
หนูก็คงไปอยู่กับเพื่อนนั่นแหละ แม่ไล่หนูออกจากบ้านขนาดนี้ หนูคงไม่มีหน้ากล้าอยู่ต่อหรอกค่ะ อีกแป๊บหนึ่งเพื่อนหนูก็จะมารับแล้ว พี่โชคดีนะ
ไข่มุกแกไม่ต้องมาลาฉันแบบนี้ก็ได้แกไม่ต้องไปไหนทางนั้นแล้ว ใช่ไหมแม่
พี่ไม่ต้องโกหกว่าปลอบหนูหรอก หนูรู้อยู่แล้วแหละ ว่าแม่ไม่เคยรักหนูเลยอะ
แล้วฉันไปพูดกับแกตอนไหน
หนูได้ยินนะ ตอนที่แม่ทำงานอะ แม่เคยบ่นมาตลอดว่าค่าเทอมของพวกเราแพงมาก การที่หนูออกมาแบบเนี้ย มันน่าจะดีกับพวกเราทุกคน แม่ หนูขอโทษนะ ที่หนูเป็นลูกที่ดีของแม่ไม่ได้อะ หนูขอโทษที่ทำให้แม่ต้องลำบากแบบนี้อะ
ไม่เป็นไร แกไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นน่ะ แม่ยกโทษให้
แต่หนูท้องนะแม่
มันไม่สำคัญอะไรหรอกลูก ตราบใดที่ลูกทำผิดพลาดแล้วลูกแก้ไข พวกเราสามคนเนี่ย ก็จะอยู่กับลูกช่วยกันแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด แม่รักลูกนะ